อโหสิกรรม ให้กับข้ารักชาติด้วย ผมได้ตรงประสงค์จะฆ่า องค์ราชา กำมะลอเขาสร้างชีวิต ปฏิปต่อ ทำตัวเป็นพ่อ อุปถัมภ์ เขาฆ่าพ่อแท้ ของเราทิ้ง จนร่างพ่อดิ่ง จมดับ ไม่คืนคอน ย้อนกลับ เราแทบจะสับเสียงอีกซ้ำ
รักชาติลูกพ่อ
จะเอาชีวิต คิดคน นึกถึงแต่ชนที่ชา เขา มีศักดิ์ เป็นพ่อตา หรือเรา จะฆ่า เดินข้าม ถึงเขา จะเป็นพ่อตา แต่เขา ก็ฆ่าพ่อตัว ศรีวิชัย แบบนี้ต้องมัด แล้วตัดหัวโดยที่ไม่กลัว บาปกรรม ศรีวิชัย อโหสิกรรม ให้กับข้ารักชาติด้วย
รักชาติลูกพ่อ จำเอาไว้นะลูก ทำอะไร ต้องมีสติ
พ่อหลวงชาติ
สติจะทำให้เจ้าเกิดปัญญา สิ่งที่เห็นกับตานั่นแหละคือความจริง จำคำพ่อไว้นะลูกรักชาติ
พ่อหลวงชาติ พ่อหลวงชาติ พ่อ แววสำเนียง เสียงพ่อ เหมือนเขา มาขอ เอาไว้ อย่าสร้างเวรเลยลูกชาย อย่าเลวไหล ถลำ จะเปรียบเรา เหมือนดอกไม้ ที่สดใส ไร้ทุกข์ องค์ศรีวิชัย เขา ปังปลูก จึงไร้ทุกข์ อุปถัมภ์ เฝ้าพรวนดิน ถนอม แล้วเขาก็พร้อม ลดน้ำให้ จนดอกไม้งามสมดังใจ อย่าคิดทำลาย เหยียบย่ำ เขา เขียนด้วยมือ เราจะมาเมา ลบ ด้วยเท้า ไม่ทำ
ถึงกับต้องหลั่งน้ำตาครับ ยามที่เขาจะเอาชีวิตของพระองค์ศรีวิชัย เสียงหลงชาญผู้เป็นพ่อทักท้วง
องค์ศรีวิชัยพี่ยะค่ะ พระองค์ องค์ศรีวิชัยพี่ยะค่ะ กระหม่อมฉันคิดว่าตอนนี้ ได้เวลาที่พระองค์ จะต้องเดินทางกลับสู่ตำหนักในแล้ว
โอ้ รักชา
พะยะค่ะ
นี่ ข้าหลับนานไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยฮะ
ได้สองชั่วยามแล้วพะยะค่ะ
โอ้โห สงสัยฉันจะเหนื่อยมากไปหน่อย ขอบใจเจ้ามากนะรักชา ถ้าอย่างนั้น ข้ากลับตำหนักในแล้วนะ พรุ่งนี้
ช้าก่อนพะยะค่ะ ขอเดชะ กระหม่อมฉันรักชาติ คิดว่า องค์ศรีวิชัย เสด็จกลับสู่ตำหนักใน ทางด้านนู้นดีกว่าพะยะค่ะ ทางนี้
ทางด้านโน้น ก็ทางนี้ เป็นทางที่ฉันกลับประจำอยู่ทุกวัน และเป็นทางลัดซะด้วย ทำไมฮะ
ทางด้านนู้นมีทหารเวรยามเฝ้าอยู่แน่นหนา เดี๋ยวกระหม่อมฉันรักชาติ จะเฝ้าระวังหลังให้เองพะยะค่ะ
เอา ฉันเข้าใจแล้ว เจ้าเป็นห่วงข้าขอบใจเจ้ามากรักชาติไม่เป็นไร
ช้าก่อนพะยะค่ะ
อะไรอีกนะ
พระแสงพะยะค่ะ
โอ้โห ฉันนี่แก่แล้วแก่เลยนะ ขี้หลงขี้ลืมนะ ขอบใจเจ้ามากนะ รักชาติ ข้าไปก่อนนะ
รักชาติ ที่ฆ่ามันไม่ได้ใช่ไหมฉันจะไปฆ่ามันเอง
หยุดนะปล่อยฉันบอกให้หยุดไง
เจ้าวรชุนเขายืนแอบยิ้มอยู่ห่างครับท่านผู้ชมที่เคารพ
ทำไมไม่ฆ่ามัน ไปฆ่าพ่อเราตายนะพี่
อรชุน พี่มีเหตุผลของพี่
เนี่ย
เจ้าไม่อยู่ใกล้ชิด
ส่วนภาพนี้มันก็ไกล
กับองค์กษัตริย์ศรีวิชัย
เคยเอาไปให้เขาดูนะ
เจ้ารู้ไหม ทุกคำพูด ที่ออกมาจากปากองค์ศรีวิชัย มันมีแต่คำชื่นชม พ่อหลวงชา แม้แต่พระแสงอาญาสิทธิ์ พระองค์ยังมอบให้พี่ดูแล มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้อรชุน เจ้าฟังพี่ เราเสียพ่อออกหลวงชาญไปคนหนึ่งแล้ว เหลือเรา สามพี่น้อง ยังเหลือแม่ เราจะต้องดูแลแม่ อรชุน เลิกมีนิสัยดื้อรั้นสักทีเถอะ ตั้งสติ ฟังพี่ โบราณ เขาว่าไว้ พี่ฆ่าน้องไม่ได้ แต่น้องฆ่าพี่ได้ แต่ถ้าหากว่าเจ้า ยังดื้อรั้น ที่จะเอาชีวิตองค์กษัตริย์ศรีวิชัย พี่รักชาติ จะขอเป็นพี่คนแรก ที่ฆ่าน้องตัวเอง กลับบ้านเถอะ กลับบ้านไปหาแม่ อรชุน กลับบ้านไปหาแม่
กลับไปก่อน
อรชุน
เดี๋ยวตามไปทีหลัง
มีสตินะน้อง แม่รออยู่ อรชุน กลับบ้าน กลับบ้าน
ฉันรู้ เดี๋ยวตามไป เดี๋ยว ขอดาบที่คืนด้วย
อรชุน กลับบ้านเถอะน้อง กลับบ้านไปหาแม่
ฉันสัญญา ฉันจะกลับบ้าน พี่ล่วงหน้ากลับไปก่อน กูจะไม่กลับบ้าน กูจะไปฆ่าศรีวิชัยไอ้ฆ่าชั่ว